โอดินกับระบบพิเศษตอนที่ 43 เพื่อช่วยสอนผู้เป็นลูกพี่ ไทยก็มาที่บ้านของดิน แต่เมื่อสนเห็นไทย ยืนลับๆล่อๆอยู่หน้าบ้าน ก็รีบไปเปิดประตูให้กับไทย ก่อนที่จะมองซ้ายมองขวา ทำให้ไทยถึงกับขมวดคิ้ว เพราะความถูกต้องแล้วมันต้องหันซ้ายหันขวาก่อน ก่อนที่จะมาเปิดประตู อะไรของแกรีบเข้ามาสิ ยืนบื้ออยู่ได้ เออ แต่แกไม่กลัวคนเห็นหรือไงทำไมไม่มองก่อนที่จะมาเปิดประตู โหยมันก็เหมือนกันละน่า มีคนเห็นซะที่ไหน รีบเข้ามาก่อน โอเค พอเข้ามาแล้วก็เดินย่องตามสนมาที่รถ แอบตรงนี้ก่อนแอบตรงนี้ ยื่นอยู่ที่ระเบียงก็เห็นแล้ว ยุ่งหน้าใครจะไม่เห็น แล้วถ้าเห็นล่ะ เห็นก็ช่างเถอะเข้ามาแล้วนี่ แต่ว่าแกมาทำไมเหรอ หรือว่าจะมาขโมยของกิน ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันจะมาหาดิน โอ๊ย อย่างนี้ก็ง่ายเลย มาหาดินแล้วทำไมต้องแอบด้วย อุตส่าห์หลบ หลบอยู่หน้ารถเนี่ยนะ สนยืดตัว พร้อมกับเชิดหน้า ออกมาออกมาออกมาก่อนเลย ฉันจะพาแกไปพบดินเอง เดี๋ยวเดี๋ยว แน่ใจนะว่าจะได้เจอกับดิน ก็นี่บ้านดินไม่เจอดินจะให้เจอใคร เออถูกของแก แกอย่ามากวนตีนฉันได้ไหมเนี่ย ฉันไม่ได้กวนตีน แต่ว่าแกมาเพราะอะไร ลูกพี่ส่งแกมา ก็ไม่เชิงหรอกแค่อยากมาตกลงอะไรบางอย่างกับดิน พี่สอนยังไม่รู้ ว่าฉันจะมาเพื่อช่วยเขา อะไรกันเนี่ย แกจะแอบช่วยเหรอ แอบช่วยนะพอว่าแต่แอบเข้ามานะพอเลย ดินเห็นตั้งแต่เข้าประตูมาแล้ว ไม่รู้ว่าสองคนนี่ซื่อหรือว่าบื้อกันแน่ มองจากในห้องก็ยังเห็นเลย แต่เมื่อทั้งคู่ อยากจะพบกับเขานัก เขาก็จะพบ ดินลงมา ดีกับที่สน กำลังจะเรียกดิน ดิน มาได้ไงเนี่ย นี่บ้านฉันอ่ะขอโทษขอโทษ คือไทยมีเรื่องจะคุยด้วย โชคดีที่ครอบครัวอยู่ในมิติ ส่วนโยธากับสามสิน ก็พักผ่อนอยู่ในห้อง ดีเหมือนกัน จะได้คุยกับไทยเป็นการส่วนตัว ไทยยื่นข้อเสนอว่าเขาสามารถ เอาที่ดินกลับมาคืนให้ได้ แต่ดินไม่เชื่อ ดินไม่เชื่อไม่แปลกหรอก แต่สนไม่เชื่อแถมหันมาต่อว่าไทย ก็ยิ่งทำให้ไทยเดือดขึ้นมา เพราะสนควรจะเข้าข้างไทยไม่ใช่เข้าข้างดิน ทำให้ไทย เบิร์ดกระโหลกไปหนึ่งที ทำให้สน ถึงกับหุบปาก หันมายิ้มแง่แง่ กับไทยขอโทษลืมตัวแต่มันไม่น่าจะเป็นไปได้นี่นา ใช่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ แล้วนายมีวิธีเหรอมีสิฉันจะไปซื้อคืน ไม่มีทางหรอกพี่สอนจะซื้อคืน ก็ยังไม่มีทางเลย หมอนั่นตั้งราคาไว้ มากกว่าราคาเดิมหลายเท่า งั้นเราก็ร่วมมือกัน ดินจะร่วมมือกับไทยเป็นไปได้เหรอ สนถึงกับ มองหน้าของดิน เป็นไปไม่ได้เลย ที่ดินจะร่วมมือกับไทย แถมความสามารถของไทย ก็ไม่น่าจะช่วยดินได้ทำให้สนสะกิดเตือนเพื่อน ว่าอย่า ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าเสี่ยงเพราะจะทำให้เขาพลอยซวยไปด้วย สนพูดพร้อมกับแก้ตัวให้กับไทยขอโทษนะดินไอ้ไทยมันทำไม่ได้หรอก ฉันก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ดินช่วยตัวเองเถอะนะ อย่าทำให้เรื่องนี้ ให้พวกเราบาดหมางกันเลย ไอ้สนหุบปากใครว่าฉันทำไม่ได้ แกหุบปากไปเลย เป็นห่วงปากท้องฉันบ้างถ้าดินกดขึ้นมา ฉันก็อดตายกันพอดี อย่าเห็นแกกินนักเลย แกไม่ใช่ฉันแกไม่รู้หรอกพอเลยพอเลยไม่ต้องทะเลาะกัน ฉัน เชื่อนาย ไทยดีใจมากที่ดินเชื่อทั้งที่ก็ยังไม่รู้ว่าจะช่วยดินยังไง แต่ดินก็มีแผนที่จะไปลองเชิงพงพัดพร้อมกับโยธาอยู่แล้ว โดยการไปซื้อที่ดิน กับพงพัดแม้จะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเพิ่มขึ้นหลายเท่า แต่ดิน ก็จะไป ไทยขอบคุณที่เชื่อ ถ้าเขาลงมือเมื่อไหร่ ก็จะมาส่งข่าวอีกที ไทยกลับไปแล้วเหลือเจ้าสนที่ยืนบิดไปบิดมา เข้าไปนั่งก่อนไหม ได้เหรอ ได้สิ ก็ฉันบอกอยู่เนี่ยขอบคุณนะ สนไม่รอช้ารีบนั่งบนโซฟาทันที พร้อมกับผลไม้ ที่ใส่จานวางอยู่กลางโต๊ะห้องรับแขกมากัดกิน แอปเปิ้ลอร่อยจัง อร่อยก็กินไปให้หมดเลย ขอบคุณนะ แต่ว่าดิน เชื่อไทยจริงๆเหรอ เชื่อสิ เขาตั้งใจจะช่วยแล้ว ถึงจะช่วยไม่ได้แต่ฉันก็ขอบใจ แล้วเรื่องของฉันล่ะนายหายโกรธฉันแล้วใช่ไหม ถ้าฉันยังโกรธนายอยู่นายคิดเหรอ ว่านายจะได้เหยียบเข้ามาในบ้านของฉัน ดินที่แท้ดินก็ให้อภัยฉันแล้ว แล้วถ้าอย่างนั้นทำไมทุกคนถึงได้หายไปหมด หรือว่าดินขังทุกคนไว้ที่มิติ นายห้ามพูดเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด แต่ที่นี่ไม่มีใครแล้วนี่ มีแค่เราสองคน ใช่อย่างที่ฉันพูดไหม ไม่ใช่ งั้นพวกเขาอยู่ไหน ไม่ใช่ทั้งหมด ครอบครัวของฉันไม่ได้ถูกขัง แต่อยู่ในมิติจริง และกำลังพักผ่อนอยู่ เพราะในมิติสะดวกสบายกว่าที่บ้าน แล้วฉันก็ไม่ได้ขังโยธากับสามสินสองคนนั่นกำลังพักผ่อนอยู่ในห้อง ถ้านายไม่เชื่อจะไปดูก็ได้นะ เดินป่ามาหลายวัน คนเมืองอย่างพวกเขา ต่อให้จะแข็งแรงแค่ไหน ก็ไม่เหมือนพวกเราหรอก จริงด้วยจริงด้วย งั้นอาหารในครัว ฉันไปทำกินได้ไหม ไม่ได้ ทำไมล่ะ ฉันกลัวครัวฉันจะระเบิด นายอย่าทำเลยจะดีกว่า อยากกินอะไร ในครัวมีเยอะ กินได้ตามสบาย ขอบคุณนะ กินคนเดียวก็ดูน่าเกลียด จึงถามดินว่าห้องสามสินอยู่ตรงไหน เพื่อพาสามสินไปกินด้วยกัน ทางสามสินเห็นสนเข้ามาในห้องก็ตกใจ แล้วกลัวว่าดินจะเห็น ถ้าดินรู้คงโกรธแน่ สนบอกจะโกรธได้ไง ก็ดินให้เข้ามา สามสินต้องอัปเดตข่าวบ้าง เอาแต่นอน นอนจนบ้านเมืองเล็กลงทำเอาสามสินถึงกับของขึ้น แต่ถึงของจะขึ้นแล้วโมโหมากก็ยังถูกลากมาที่ห้องครัวอยู่ดี พร้อมกับ นั่งมองสนที่ยกทุกอย่างที่มีอยู่ในครัว มาวางบนโต๊ะ พร้อมกับนั่งกินโดยไม่สนว่าสามสินหน้าบูดหน้าบึ้งแค่ไหน เงยหน้ามาอีกที สามสินก็ยังคงบูดบึ้งเหมือนเดิม อ้าวทำไมคุณไม่กินล่ะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ชวน ก็ไม่ได้ชวนจริงนี่ แต่ลากฉันมา อ๋อ ที่แท้ยังโกรธอยู่นี่เอง ถ้าโกรธขอโทษนะ แค่เนี้ย ก็ใช่นะสิทำไมขอโทษแล้วจะให้ทำยังไง งั้นก็กินไปเถอะ คงได้แค่ขอโทษจริงๆนั่นแหละ แม้จะดูเหมือนว่าขอโทษส่งๆ แต่มันก็แฝงไปด้วยความจริงใจทำให้สามสินรู้สึกหายโกรธอย่างประหลาด แต่คนที่นอนไม่หลับทั้งคืน เผลอหลับไปอย่างโยธาสะดุ้งตื่นขึ้นมา เผลอหลับไปสนานก็รีบออกมาจากห้อง เจอกับดินในห้องรับแขก โชคดีที่ดินยังอยู่ ไม่ไปหาพงพัฒน์คนเดียว นี่เป็นเรื่องที่เขาแอบกลัว ดิน โยธา นายตื่นแล้วเหรอ อืม ขอโทษนะ ฉันเผลอหลับไปนานเลย ไม่เป็นไรหรอก นายควรพักผ่อน แล้วก็ควรพักผ่อนให้เต็มที่ แต่เรื่องไอ้พงพัฒน์รอช้าไม่ได้แล้ว ฉันจะไปจัดการมันเดี๋ยวนี้ อย่าพึ่ง พอดี ฉันมีตัวช่วย ตัวช่วย ตัวช่วยที่ไหน หรือว่า วายโยกับวรโชติไม่ใช่สองคนนั้นหรอก เป็นลูกน้องของไอ้สอน ที่ชื่อไทย อะไรนะ ลูกน้องไอ้สอน แล้วจะเชื่อได้เหรอดิน น่าจะเชื่อได้อยู่ เชื่อได้อยู่ ก็แสดงว่าเชื่อไม่ได้ โยธา เราไม่มีทางเลือก อย่างน้อยๆ ก็ยังมีคนในที่คอยส่งข่าวให้กับเรา กับไอ้พงพัดไม่ต้องมีคนในคอยส่งข่าวหรอก แค่ใช้หมัดของฉันก็พอ นี่นายจะใช้กำลังเหรอ แน่นอนว่าต้องเป็นอย่างนั้น คนอย่างมัน ไม่โดนมือโดนเท้า มันไม่เข็ดหรอก โยธา แบบนั้นนายก็จะเจ็บตัวไปด้วย ฉันไม่อยากให้นายเจ็บตัว อย่าห่วงเลย ฉันไม่เจ็บเท่ามันหรอก ก็เป็นซะอย่างเงี้ย ชอบใช้แต่กำลัง แต่ใช่ว่าจะใช้กำลังไม่ได้ มันต้องเป็นวิธีสุดท้ายที่ต้องใช้กำลัง และต้องใช้โดยที่ตัวเองไม่เจ็บตัวด้วย แต่พูดตอนนี้โยธาก็คงไม่เข้าใจ เพราะเขาใจร้อน ยิ่งกว่าตัวเองซะอีก ต้องพูดให้เขาใจเย็นก่อน ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อม รอไทยส่งข่าว เมื่อโยธาเห็นว่า ดินเชื่อลูกน้องของสอน ก็เลยต้องยอมใจเย็น แต่เขาไม่เชื่อเด็ดขาด และไอ้สอนล่ะ แน่ใจเหรอ มันจะร่วมมือกับเรา ไม่หรอก ไอ้สอนไม่ร่วมมือกับเราแน่ แต่มันก็ไม่ขวางเรา แค่นี้ก็พอแล้ว เพราะชนะชนใช่ไหม สอนถึงไม่ขวางเรา ไม่ขวางก็พอแล้ว แล้วถ้าเกิดหมอนั่นช่วยล่ะ ก็ดีนะสิ แบบนี้เท่ากับเราไม่หักหลังชนะชลดิน ใครบอกว่าหักหลังกันล่ะ แค่หาตัวช่วย เจ้าเล่ห์นักนะ รู้ว่าหมอนั่นชอบชนะชน ก็เลยเลือกใช้หมอนั่น ก็ใครใช้ให้หมอนั่นมาตกหลุมรักพี่ชายฉันกันล่ะ ถือว่าเอาคืนกันแล้วกัน ดี เยี่ยมมาก อันนี้ฉันเห็นด้วย นึกว่าโยธาจะว่าเขาเห็นแก่ตัว ที่ไหนได้กลับเห็นด้วย แบบนี้มันก็ดีเลย ถ้าสอนยอมช่วยอย่างที่พวกเขาคิดเอาไว้ มันต้องสำเร็จแน่ ดีจัง แค่นี้ก็รู้สึกว่าแผนสำเร็จไปกว่าครึ่งแล้ว ทางพงพัฒน์หงุดหงิดเมื่อไม่เห็นไทย พอเห็นไทยก็ขว้างปาข้าวของ จนแตกกระจาย อะไรที่แตกได้คือแตกหมด นิสัยคนรวยชอบเบี่ยงชอบวีน แม้ไทยจะเกลียด แต่ก็จำ ต้องยิ้ม เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมข้าวของถึงได้แตกแบบนี้ ฉันเองนั่นแหละ ฉันหงุดหงิด นายหายไปไหนมา ผมไปบ้านดินมาครับ ไปทำไม ที่ดินฉันซื้อมาแล้ว นายไปทำไม ผมก็แค่ไปเจอเพื่อน เพื่อนผมอยู่ที่นั่น ผมก็แค่เป็นห่วง แค่แวะไปดูเพื่อน แล้วฉันล่ะ มีใครดูฉันบ้าง ลูกน้องก็มี วายโยกับวรโชติไม่แค่เป็นลูกน้อง แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันด้วย ถ้าพึ่งไม่ได้ พามาด้วยทำไม รู้แต่ใช้ ใช้แต่คนอื่น ทำไม ไม่พอใจฉันเหรอ ไม่ครับ ไม่ครับ ผมขอโทษครับ ที่ไปไหนแล้วไม่ได้บอกคุณ คราวหลัง ผมจะบอกคุณก่อนนะครับ ดี เก็บของนี่ให้เรียบร้อยซะ เดี๋ยวฉันจะไปอาบน้ำ ออกมา อย่าให้เห็นของแตกๆพวกนี้ ครับครับ ผมจะจัดการให้เรียบร้อย ดี